โอ้โหกล้วยไม้ของน้าเล็กฮะ บานอีกแล้วโอ้โหสีชมพูสวยมากฮะ ชมพูบานเย็นนะ สวยกันแสบตาเลย นี่ก็เกาะไว้กับต้นมะตูมฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
บรรยากาศยามเย็นๆก็พามาชมกล้วยไม้กันอีกฮะ นะต้นเดิมนี่ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะกำลังพลูเลยเนี่ยฮะเนี่ย บานทุกช่อนะ เนี่ยสวยๆนี่ก็กำลังบานเพิ่มอีกนี่เนี่ยนี่ แทงช่อมาสามช่อแล้วเนี่ย สีเหมือนกันฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นลูกของเขาเนี่ยเนี่ย รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเนี่ยรุ่นสามแล้วเนี่ยมีสามช่อ ส่วนรุ่นสองเนี่ยก็รอแทงช่ออยู่เนี่ยรออีกเหมือนกันนะฮะ อันนี้ดอกสีชมพูบานใหญ่ฮะเนี่ย นี่ นี่ก็แทงช่อใหม่เพิ่มอีกแล้วเนี่ย ถือว่าเด็ดเลยฮะนะ แต่วันนี้นะที่เด็ดก็คือนี่อันนี้ผูกเกาะกับต้นมะตูมฮะเนี่ย เห็นไหมฮะสวยงามมากๆเห็นไหม สีสดสุดๆเลยฮะเนี่ยสีแบบชมพูแบบบานเย็นนะ สวยมากเลย นี่บานยังไม่สุดนะฮะนะบานกำลังเนี่ยเริ่มบานนะนะเลยก็เก็บมาฝากกันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะนี่แหละปลูกกล้วยไม้ก็จะมีกล้วยไม้ชมตลอดนะ ทั้งปีนะ ไม่เบื่อไม่เบื่อเนี่ยนะนะ เราปลูกเกาะแบบธรรมชาตินะ เทวดาก็ช่วยกันเลี้ยงนะ ธรรมชาติเขาอยากอยู่ได้อยากอยู่กับธรรมอยู่กับพวกเราเนี่ยเขาก็ต้อง เอาตัวรอดเหมือนกันนะ นะเลยก็ไม่ได้ ไปรดน้ำเขาหรอกนะแค่เอามาผูกไว้นะรดน้ำพอรากติดก็เลิกเลย เนี่ย เขาก็จะมี ดอกออกให้ชมเรื่อยๆเห็นไหมฮะให้ดูว่ากี่รุ่นน่ะ นี่เห็นไหมฮะเต็มไปหมดเลยเนี่ยกิ่งของเขาเนี่ย ยังอยู่ฮะบาง กิ่งก็เดี๋ยวก็ต้อง ออกเพิ่มเรื่อยๆนะ ออกไปชุดหนึ่งอาจจะออกเพิ่มอีกชุดหนึ่งก็ได้นะ นั้นเราก็รอนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผม อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ